บัตรเยียในการ์ตูนจำได้ป๊าป๊าจำได้ไหมที่มันมีคนแก่ไอตัวนี้อยู่ด้วยโอ้มันสวยมากว้าวมาโบนี่ในการ์ตูนเรื่องนั้นน่ะนี่หนูอยากได้หมดเลยหมดแทบเลยถ่ายซูเปอร์แมนไปด้วยโอ้กัปตันอุ้ยหนูอยากได้ลูกบอลดูสิลูกบอลหนูเล่นเก่งนะป๊าป๊าถ่ายให้หนูหน่อย
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
<laughs> นี่ ดูถูกใจถูกใจหมดเลยนะแต่หนูจะถ่ายไว้ก่อนหนูชอบชอบใช่เบนเทนมามีถ่ายหนูได้ไหม
เบนเทน
<laughs> ดู
ป๊าป๊ามาดู
มามีดูสิมาดูตรงนี้มาดูตรงนี้ โอเคก็ซูมเลยซูมซูมซูม
ยอดประกอบ
เฮ้ยป๊าป๊ามาดูนี่จิโบมาดูนี่ออฟโช ว้าว ดูสิป๊าป๊าดู
ป๊าป๊ามาดูดูสิ
อืม อืมจ้าเฮ้ยจ้าไอ้ยะ เฮ้ยไอ้จ้าไอ้จ้าไอ้ยะ
หนูจะทำหนูจะทำ
เออหน้ามันเหมือนมดอ่ะอาม่าเคยมาใช่ไหมคะ อ๋อ
นี่เขาชอบอันนี้
ข้างในก็เป็นของโอ้ของบาร์บี้
มามีคะมานี่ก่อน
เด็กๆเนี่ย
หนูอยากได้อันนี้ ถ่ายรูปให้เขาหน่อยเจหมิง
เจ๊จะถ่ายให้หมดเลยแหละเดี๋ยวโตมา
เขาอยากได้อันนี้เดี๋ยวมามี เดี๋ยวมามี
อ่ะจีโบอยากได้อันไหนอีก เจ๊อยากได้อันนี้นะ
เออเล่นด้วยกันนั่นแหละ
เออ
แล้วก็อันนี้ด้วยตอนโตเรามา
เออเจ๊ว่าเจ๊จะซื้อสองอันนี้นี่ แล้วก็อันนี้ด้วยดินน้ำมันเจ๊ชอบ นี่ด้วยไหน
นี่ใช่ อ๋อเป็นสัตว์เลี้ยงนาชา
หุยมามีมีรูปตาด้วยตา ดูดิโอ้ยมีมีอันนี้ด้วยเฮ้ยป๊าป๊าหนูอยากซื้อจังเลย
เจหมิงเขาอยากซื้ออันนี้นี่
อืม อยากได้อันไหนอีก
ก็อยากได้
จะว่าฉันอยากได้อันเนี้ยแต่ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไง
เอออยากเล่นอันนี้
มาดูนี่อ่ะ นี่จะอยากได้อันนี้
เออเขาก็อยากได้เหมือนกัน
อันนี้ด้วย อันนี้ด้วยข้างล่าง
เราเล่นด้วยกัน
อ๋อ อันนี้มามีจะซื้อให้หนูไหมล่ะ <laughs> อย่างเดียวหนูไปเลือกอันนั้นดีกว่าออฟโช ดูสิ
ตาตัวนี้สวยมากเลย
หุยตุ๊กตาแอเรียล
ไหน ไหน
นี่ไงนี่
อ๋อ
สวยมากเลย
สวยมากใช่ไหมล่ะแอนนานะคะไปดีกว่า
เอลซ่าด้วย
เดี๋ยว นี่จิโบนี่ของเล่นที่เราชอบ
โอ้อันนั้นแหละถ่ายไว้เลย
แล้วก็อันนี้ด้วยโดราเอมอนนี่ไงพอสตอรี่
มา พาหนูไปห้องน้ำหน่อยได้ไหมคะ
อย่าบอกนะว่าหนูหมุนอันนี้หนู
บอก ที่
ถ่ายไว้เก็บของหนูดู อย่าเอาไป
ได้ไหมได้ไหม
ในอันนั้นด้วย บัตรไรเยียในการ์ตูนอันนั้นน่ะสองตัวเลยเฮ้ยป๊าป๊าดูสิมีอันนี้ด้วย
นี่จำได้ไหมการ์ตูนเรื่องนี้
อุ้ย จำได้ป๊าป๊าจำได้ไหมที่มันมีคนแก่ไอตัวนี้อยู่ด้วย
ที่ว่ามันใช้ลูกโป่งใช่ไหม
จำได้
ที่บ้านเป็นลูกโป่ง
เห็นค่ะ แล้วก็มีอะไรอีกนี่อ่ะอุ้ยหนูชอบอันนี้เอาถ่ายไว้ดีกว่า
เล่นด้วยกันนะ
ได้เดี๋ยวเจ๊จะเรียกให้แบบสุดเจ๋งเลยโอ้มันสวยมากนี่ตรงเนี้ย สวยมากมันเป็นเอ่อของเอลซ่า
เฮ้ย จิมเองลองมาดู
ว้าวมาโบนี่ในการ์ตูนเรื่องนั้นน่ะจำได้ไหม
นี่นี่ เจ้าหญิงเจ้าหญิง
เจ้าหญิงอะไรน่ะหนูไม่ชอบคนนี้ถ่ายไปให้น้องก็ได้น้องชอบเจ้าหญิง
อะไรเนี่ย
มีหลายสีอยู่มีสีฟ้าสีส้มแล้วก็สีสีม่วงแต่อันที่หนูชอบมากที่สุดคือสีนี้
ตัวนี้มันมีผมสีลุงด้วยดูดิ
ไหน
นี่
อ่าแต่หนูไม่ชอบตัวนั้นหนูชอบของผู้ชายอ่ะมาถ่ายต่อดีกว่านี่หนูอยากได้หมดเลยหมดแถบเลยอยากได้หมดแถบเลยอ่ะป๊าป๊าแต่หนูถ่ายไม่ได้สูงขนาดนั้นโอ้ยรองเท้าหนูหามาตั้งนานหนูซื้ออันนี้หนูซื้ออันนี้เดี๋ยวหนูถ่ายไว้ก่อนน้องน่าจะชอบเอลซ่าแต่ถ่ายอันนาไปให้น้องด้วยถ่ายซูเปอร์แมนไปด้วยโอ้กัปตัน โอ้สไปเดอร์แมนมีหลายอันมากเนี่ยนี่เห็นไหม
นี่ปลาชอบสีแดงนี่ชอบสีแดง
ชอบสีแดงเหรอแล้วคิดว่าหนูชอบอันไหนหนูชอบสองอันโอ๊ยป๊าป๊าอย่าหนูจะถ่ายนี่ห่วย
มันเป็นสไปเดอร์แมน วางไว้เห็นไหม
ก็บอกแล้วอันนี้ก็เหมือนกัน
อ๋อมันจะปั่นออกมาแบบนี้เลยเหรอ
อืม
โอ้ยมีแต่ของเล่นน่าเล่น
นี่ลูกบอลก็มีอุ้ยอยากได้ลูกบอล ดูสิลูกบอล มีหลายอันเลยโอ้ป๊าป๊ามาดูนี่นี่ อันเนี้ย
อะไรนะ
มีทั้งดาบมีทั้งอันนี้เนี่ย
โอ้มันมีโล่ด้วย
ใช่
มีโล่แล้วก็มีดาบ
สุดยอดไหมล่ะ หนูเล่นเก่งนะป๊าป๊าถ่ายให้หนูหน่อยถ่ายให้หนูก่อน
เก่งเล่น โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
<laughs>
ไป
นี่ ดูถูกใจถูกใจหมดเลยนะ
เป็นแป้นบาสหรือเปล่า
ไม่รู้
น่าจะเป็นแป้นบาส
ดูสิแต่หนูจะถ่ายไว้ก่อนหนูชอบชอบเฮ้ยป๊าป๊าในการ์ตูน
แบบชอบชอบอะไรแบบเนี้ย
ดูสิการ์ตูนนี้
อืม
เบนเทน
ใช่เป็นแทนอุ้ยมีอันนี้ด้วยที่มันอยู่ในการ์ตูน หนูชอบตัวมามีหนูอยากให้มามีไปดูอันนั้นอ่ะมามีถ่ายหนูได้ไหมนี่แล้วหนูก็อยากให้มามีไปดูอันนี้ด้วยแยกขาออกหน่อยค่ะ มานี่ เขาอยากด้วย <laughs> นี่มามีเดี๋ยวมาถ่ายตรงนี้กัน อืมสวยหมดเลย นี่มามีดูสิดู
ป๊าป๊ามาดู
สวยไหม
สวยมาก มามีดูสิมาดูตรงนี้มาดูตรงนี้ โอเคก็ ซูมเลยซูมซูมซูม
ก็ประกอบนะเป็นเลโก้ ประกอบเป็นแมวเป็นอะไรขึ้นมา
เออ
ไม่มีไข่ไดโนเสาร์ด้วย
ไหนอ่ะ
นี่
ไข่ไดโนเสาร์สุดสวยของหนูเฮ้ยเดี๋ยวตาโตมาซื้อเฮ้ยป๊าป๊ามาดูนี่จิโบมาดูนี่เอามาโชว์ ว้าว
มันมีไม่
ดูสิป๊าป๊าดู เฮ้ยหมามีอยากได้อ่ะ
ป๊าป๊ามาฟังหนูสิมาฟังหนูทำดนตรีสิหนูทำเป็นแล้ว
ก็มีแค่อันเดียวนะมามีลองเปิดอันนี้ให้หนูดูหน่อยอยากรู้ว่ามันมีอะไรข้างใน
ก็เหมือนกัน
ไม่เอาหรอก เฮ้ยป๊าป๊ามาดูนี่ป๊าป๊าน่าจะชอบ
ว้าว
ชอบไหม
มันเป็นรูปโครงกระดูกแล้วมันก็สะท้อนแสงได้ใช่ไหม
ใช่มันเป็นรูปโครงกระดูก เฮ้ยป๊าป๊าไปดูอันอื่นมามีให้หนูดูจบก่อนอย่าอย่าเพิ่งมากวนป๊าป๊า ถือกล้องให้หนูก่อนหรือมามีก็ได้
นี่ลองดูลองใส่ดู
ป๊าป๊ามาดูหนูสิ
อืม
นี่เท่เลย
ไป บอ
ไม่ ไม่ดูเขาก่อนดูเขาก่อน
ทำท่าดิ ปล่อยพลังดิปล่อยพลัง
เอาไปเก็บดีกว่า อืมจ้า ป๊าป๊าไปดูอันอื่นต่อมามีตามหนูมาอย่าปิดกล้องเด็ดขาด ถ้าหนูบอกให้หยุดค่อยหยุด อุ้ยดูสิ ไม่เอา
อันนี้ก็กำลังมีเกมออกมาตอนนี้ใช่หมูเนี่ย
ป๊าป๊าพาหนูซื้ออันนี้ได้ไหมป๊าป๊ามานี่ก่อน
ป๊าป๊าเอาอันนี้ไปเก็บกันนะ โอ๊ะ
แต่มันเป็นของเล่นผู้ชายนี่
ไหน ไหนป๊าป๊าไหน
หนูอยากได้ของ หนูอยากได้เนี้ย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเฮ้ยจะไอ้ยะ นี่นะคะ
อยากได้เนี้ย
นี่มา
พร้อมยัง
หนึ่งสองเฮ้ยไอ้ชะไอ้ชะไอ้ยะ
หนูจะทำหนูจะทำต่อ ป๊าป๊าหนูจะทำต่อสู้ให้ดูหนูจะทำเพลงต่อสู้ให้ดูนะ
เอาเก็บดีกว่า
มาหนึ่งสองสาม
อุ้ยป๊าป๊ามาดูดิป๊าป๊าน่าจะชอบนี่
ไม่เป็นคนทำดนตรี เจมิงมาเล่นต่อสู้ก่อนมาเล่นต่อสู้ก่อนเขาจะทำเสียงดนตรีให้
แล้วก็นี่
มันเหมือนกันเลยนี่กับตัวนี้
เพกาพีก ป๊าป๊าเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนลับโบเคช ด็อกกี้สุมาสกายมีหลายคนเลย
มีใครบ้างอ่ะ
นี่ป๊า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 น่าจะชอบ ชอบไหม เออหน้ามันเหมือนมดอ่ะ นี่ป๊าป๊าดูเด็กโอ้ยเอามา โอ้ยมาดูตรงซอกด้วยอย่ามัวแต่ดูตรงนั้น สวย นี่อันนี้หนูชอบมากหนูต้องถ่ายไว้นะเนี่ย นี่อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยเฮ้ยป๊าป๊าไม่ข้างบนด้วยถ่ายถ่ายถ่าย มามิคะไปแล้วค่ะเรียกได้แล้วหนูจะไปหามามิ
ย่า บอก
อันนี้ไม่รู้ตัวอะไรไปก่อน
บอก บ้าแบบนี้
อาจิโบถ่ายให้แล้วนะ
แล้วก็พวกผู้หญิงตรงนี้ด้วยถ่ายมาสี่อัน
เดี๋ยวถ่ายให้น้องก่อนโอเคไหมมามิ
ถ่ายมาสี่อันเลย
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
พอพอพอขยับไป
หก หกอัน
ทีนี้โพนี่โบอยากได้ไหม
อยากได้อยู่ข้างล่าง
อันนี้แมวจอมป่วน <laughs> มีแมวจอมป่วนข้างในขอยกออกมาดูได้ไหมคะ ว้าวดูสิอันนี้มันช่วยกระต่ายมามิแต่หนูก็อยากได้นะอันนี้แต่ว่าไม่เป็นไรดูสิมันสวยมากเก็บเข้า
จิหมิงเขาขอดูตรงนี้หน่อยได้ไหม ข้างในทุกคน
ก็มีแมวจอมป่วน
ก็หนูบอกเจหมิงแล้วอะว่าหนูอาจจะซื้อให้อลังการกว่ามามี
โอ้ยจีโบจีโบเจชอบมากขอบคุณนะขอบคุณนะคะน้องจีโบ
ถึงไหม
ขอให้เจหมิงร่ำรวยร่ำรวยมีความสุขเยอะๆแล้วก็ขอให้เจหมิงอยู่กับน้องจีโบไปนานๆสาธุ
ชอบมากเลยค่ะมันคือของเล่น
อันนี้มันเป็นทราย อันนี้มันเป็นดินน้ำมัน
แป้งเออแป้งโบ
เอาไว้ติดด้วยกันใช่ไหม
Happy Birthday ค่ะ
ขอบคุณค่ะมาม
มีความสุขมากๆนะคะ
ี
เป็นเด็กดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีคนรักคนชอบเยอะๆนะลูกนะ คนนิยมชมชอบนะลูกนะ
ค่ะ
คนเมตตานะ
ค่ะ จิหมิงเขาจะบอกอะไร
ค่ะ
รักหนูนะ
จริงเขาจะบอกอะไรเอามานี่ก่อนมามิ
ค่ะ
เขาจะบอกอะไรนะ ไปไกลๆจากมันก่อนมามิอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้แหละ เขาจะบอกอะไรนะมันอลังการกว่า ที่มามีไหมล่ะ
อลังการกว่าสิ
ไปบอกมามีว่าของน้องอลังการกว่าอีก
มามีของน้องหน้าอลังการกว่าอีก
บอกจึงบอกหนูว่าของมามีอ่ะ
ป้าดูสิมีตั้งขวดใหญ่กับขวด แต่ว่าถ้าหนูซื้อกระปุกข้าวมันไม่ได้หรอกนะเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมข้าวไปทุกวันแบบนั้นอันนี้มันคืออะไรอ๋อที่ใส่ยาหนูเอาจะเอาไปที่โรงเรียนเพื่อจะได้เอาไปกินน้ำค่ะ
ที่ใส่ยา
มามีจะใส่น้ำให้หนูเอาไปทานที่โรงเรียน เอาไปใส่ดินสอเอ้ยมันที่เก็บยานี่นะเฮ้ย
นี่เอาไปใส่กับข้าวก็ได้นะเนี่ย
อาม่ารออืม